สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดล้มโต๊ะทั้ง 3 ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับบรรยากาศสดชื่นแบบนี้ แน่นอนว่าแนวทางที่ผมให้ไปต้องสดชื่นอยู่แล้วครับ เล็กเนียรยวิกที่ให้ไปเมื่อวานนี้นะครับ ตัวเน้นก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับ ก็เอาชนะไปได้ 1-0 นะครับ ใครที่ตามเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยและกันนะครับ หน้าช่องนะครับ สดชื่นมา 2 วันติดๆแล้วนะครับ ส่วนแนวทางในกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว V แล้วก็ชุดโครงการ 3 นะครับที่ผมให้ไปนะครับ ก็สดชื่นเช่นเดียวกัน พี่ๆท่านใดที่อยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยและกันนะครับ ส่วนใครที่อยากได้แนวทางดีๆ แบบนี้นะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลชุดโครงการนะครับเราคัดสรรมาให้หมดแล้ว รับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องในวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้เนี่ยก็มองไปที่ศึกไอซ์แลนด์ดิวิชั่น1กันได้เลยครับอัฟตูเรดิ้งนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนพบกับทางด้านของเซลฟอสสำหรับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับมองไปที่อัฟตูเรดิ้งได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟอร์ม ในเรื่องของคุณภาพตัวผู้เล่นนะครับในเรื่องของความได้เปรียบ และก็ในเรื่องของกระแสนะครับอัฟตูเรดิ้งดูเหนือกว่าในทุกๆมุมเลยครับบวกกับในเรื่องของสถิติ head to head ที่เจอกันนะครับเจอกันทีไรเนี่ยอัฟตูเรดิ้งนะครับก็เป็นฝ่ายที่เก็บชัยเหนือกว่าได้มาโดยตลอดเลย เพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้มองไปที่อัฟตูเรดิ้งได้เลยครับที่วันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้าน น่าจะเปิดบ้านเอาชนะด้วยสกอร์ที่ขาดได้อย่างแน่นอนครับมองไปที่อัฟตูเรดิ้งครับ ส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัววีบอลชุดโครงการ ผมคัดสรรมาให้หมดแล้วครับรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนสำหรับตัวเน้นหน้าช่องในวันนี้นะครับก็รอนับสดชื่นวันที่ 3 กันได้เลย ก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ